สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ Sasa Channel นะคะแต่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหน ก็เลยไม่ได้ลงอะไรนะคะ แล้วก็ยุ่งๆอยู่กับการทำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นคลิปหลังปีใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำ อุ้ยอีหนูปิดเครื่องให้แม่เร็ว ปิดเครื่องดูดฝุ่นนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บต้นไม้นะคะ ก็คือเป็นต้นคริสต์มาสเนาะ มันเป็นของจริงนะคะ เดี๋ยวค่ะ ขอปิดเครื่องนะคะแป๊บนึง <laughs> เป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัตินะคะ ก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเริ่มเก็บนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็จะมารับต้นไม้แล้วนะคะ ทุกปีเนี่ย แต่คิดว่าปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่แต่จะซื้อของจริงนะคะ เพราะว่าเริ่มกลิ่นมันจะไม่ค่อยมีแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นไรนะคะ ทุกปีจะกลิ่นไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ก็ลูกไอ้ตัวเล็กก็เริ่มเก็บช่วยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บต้นไม้แล้วก็จะเอาออกไปทิ้งหน้าบ้านนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ตอนอีก ทำอะไรเสร็จแล้วตรงนี้เราจะ มีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้จีโน่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นช่วงหลังๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เอาเก็บลูกเก็บเก็บเอาใช้งานเด็กนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวนะมามี่เก็บนะคะ ออกมาก่อน เก็บช่างเก็บจริงๆ อันนี้ในกล่องนี้เป็นหญ้านะคะเนี่ย ทำไมมีหญ้าเหรอคะ เพราะว่าคนปอร์โตริโกนะคะ เขาจะนับถือThree King นะคะ Three King ของเขาเนี่ยจะมาในวันที่ 5 ของมกรานะคะ แล้วก็จะเป็นวันคริสต์มาสของชาวปอร์โตริโกนะคะ อันนี้คือประวัติของหญ้าเนาะ เดี๋ยว ขึ้นชาร์ตให้ดูนะคะ Three King นะคะ ก็เป็นคริสต์มาสของชาวปอร์โตริโกนะคะ คือเป็นฝั่งทางแฟนนะคะ อันนี้ก็เป็นควันหลงก็จะมีของขวัญที่เราห่อไว้แล้ว เรายังไม่ได้ให้นะคะ ยังไม่ได้ให้เพื่อนไม่ได้เจอกันนะคะ เป็นโควิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ ก็มีเรื่องเล่านะคะ เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์นะคะ ก็แต่ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องการเมืองนะคะ <laughs> แต่มันก็ทนไม่ได้นะคะ ก็มีการประท้วงนะคะ แล้วก็ไม่เคยเห็นเนาะ อะไรที่มันเป็นอย่างนี้เราก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเราแพ้แล้วเนี่ย เราก็ยังไม่รับความจริงนะคะ ก็มีเหตุการณ์ต้องไปบุกทำเนียบขาวนะคะ ทุบ หน้าต่างเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มีนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน แต่ว่าณตอนนี้คืออะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นแล้วนะคะ นะก็พูดได้แค่นี้นะคะ ก็ติดตามข่าวสารเอานะคะ ทุกคน ทางไทยเราก็คงจะมีเรื่องไม่ต่างกันนะคะ โอเคนะขอมุม โอเค เสร็จแล้วนะคะ ต้นจะเป็นต้นเปล่าๆนะคะ เดี๋ยวดู นี่ จะเอาไปข้างนอกนะคะ ทีนี้ สถานการณ์มันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ ปีนี้หนูซื้อแค่ต้นเล็กๆนะคะ แล้วแบบยอดข้างบนก็จะเริ่มแบบผุพังแล้วเนาะ No no stay away ทำอยู่คนเดียวนะคะ ลูกเขาวุ่นวาย อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะมีเอาต้นออกก่อน เดี๋ยวก่อนไม่มีคนถือกล้องให้ดู แม่ไม่ไปแม่ไม่ไป เดี๋ยวเอาต้นออกก่อน จีโน่ Go inside. Go inside, puppy. Go. Go. Go inside. โอเค โอเค เดี๋ยวมามีวางข้างๆนี้ก่อน เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวให้ป๊าป๊ามาช่วยนะเนี่ย ตัวนี้วิ่งออกตลอดเลยเนี่ย วิ่งออกบ้านตลอดเลยจีโน่เข้าไปลูกเข้าไปเข้าไป เข้าไป โอเคเอาวางไว้หน้าบ้านนะคะ สรุปคือเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ ภาษาจะไปไว้หน้าบ้านไปถังขยะหน้าบ้านนะคะ ก็คือให้แฟนมาทำนะคะ โอเคไป เอ๊ะ หมามาอีกตัวหนึ่งไม่ได้ต้องปิด เดี๋ยวจีโน่วิ่งเข้าไป เห็นไหมคะ สภาพ เนี่ย อันนี้คือแบบต้นจริงจะเป็นอย่างนี้ใบร่วงเต็มเลยนะคะ คือมันไม่ดีนะคะ เดี๋ยวปีหน้าจะเอาใบนี่ละ พิทบูตัวโน้นนะคะ เดินกับเจ้าของอยู่ตรงโน้นนะคะ เขามองเห็นประตูเปิดจีโน่ยืนอยู่ ออกไปไม่ได้นะคะ ใครอะจีโน่เพื่อนหรือเปล่า ฮะ หน้าตาหนูไม่ได้เป็นพิษ ไม่ได้เป็นมิตรกับทุกคนนะลูก รู้ไหมเขาก็กลัวหนูเหมือนกันนะจีโน่ <laughs> ไปเอาลูกบอลไป วันนี้มีของขวัญให้จีโน่นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ จีโน่มานี่เร็ว นี่นี่หนู มีแม่มีอะไรให้ มานี่มานี่มา Come here จีโน่ look มาเร็ว เวลาเล่นคนเดียว ไป เฮ้ย เอาแกะลูกแกะ แกะ แกะเร็ว เออ แกะเร็ว แกะสีอะไรอยู่ข้างในแกะ <laughs> เป็นลูกบอล เป็นลูกบอลนะคะ เอาแกะ แกะ เอาแม่ไม่มีรองเท้าไปไม่ได้มาแกะเอามานี่เร็ว แกะออกดีๆ กัด หืม เอากัดเร็วกัด ดูจะได้กี่นาที ลูกบอลนางทุกลูกพังหมดนะคะ อันนี้ก็บอกเป็นลูกบอลพิทบูนะคะ เดี๋ยวดู แกะออกดีๆลูก เออ เก่งเก่งเฮ้ชอบไหม แกะออกมาเร็วๆ มองหน้า เหมือนขอบคุณน่ะ ไปไหน มานี่ก่อนให้มามีดูก่อน มานี่ มานี่ เอามานี่สิ มานี่ มามีช่วยเร็วๆ โอ้ย รองเท้าไม่มี รองเท้าหลังบ้านไม่มี มานี่เร็ว Come on, come on, give to mama, come on. ออกได้แล้ว ออกได้แล้ว เออ ว้าว ว้าว ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ชอบไหมลูก เอามานี่มา น้องร้องไห้แล้ว มาเร็ว โอ้โห เก่งเก่งเก่ง ชอบไหม เอามานี่มา จีโน่ <laughs> กัดมุนหมดละเนาะ เอาเร็ว เดี๋ยวมามีสิ จีโน่ Let's see how many minutes you can last you. มานี่มา ได้กี่นาทีเนาะ ชีวิตจีโน่นะคะ ห้ามกินนะ เละแล้ว ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ก็สาขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เมื่อกี้นี้ก็ไปเอาบอลโยนให้จีโน่นะคะ นางก็เอาไปซ่อนไว้ตรงไหนแล้วไม่รู้นะคะ เปิดได้แล้ว แล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตหรืออะไรใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวสาจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันทำให้มันเป็นนิสัยเนาะ เป็นวินัย ขอบคุณทุกคนสำหรับ Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สาด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้สาเด้อจ้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard.